ถ้าเป็นงานสร้างแบรนด์สบู่ที่เน้นดูน่าใช้เรียบหรู ต้องยกให้ UD INTERLAB เท่านั้น และขนาดยอดนิยมที่ลูกค้าสั่งผลิตมากที่สุดก็คือขนาด 90 กรัม ที่เรามาใน 3 ทรงสุดน่าใช้ก็คือทรงวงรีตัด ทรงวงกลม และก็ทรงสี่เหลี่ยมทองคำแท่ง และในเรื่องของ packaging ลูกค้าก็ยังสามารถเลือกได้ตามงบประมาณ ทั้งแบบพิมพ์ซองเคลือบฟอยล์ด้านในมาตรฐาน เริ่มต้นเพียง 200 ก้อน หรือจะเป็นแบบกล่องทรงต่างๆ ตาม reference ที่อยากได้ รูปแบบกล่องเนี่ยเข้าไปดูคลิปอื่นๆในช่องของเรา หรือทักหาแอดมินเพื่อขอดูเพิ่มเติมได้นะครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือสีสบู่บางส่วนนะครับจากงาน RD ของลูกค้า เจ้าของแบรนด์สามารถปรับสูตร สี สารสกัด สารบำรุง รวมถึง feeling ของสบู่ตามที่ต้องการได้อีกนะครับ และที่ทำให้สบู่ของเราแตกต่างจากหลาย ๆ ที่ ก็คือสบู่ของเราเลือกใช้กลีเซอรีนและน้ำมันจากธรรมชาติเกรดพรีเมียม ที่ทำให้ประสิทธิภาพการทำความสะอาดนั้นดีเยี่ยม แต่ก็ให้การถนอมผิวมากกว่า soap ประเภทอื่น ๆ ทุกสูตรของเราปราศจาก SLS พาราเบน และแอลกอฮอล์ รวมถึงเราดูแลการผลิตตั้งแต่0ถึง100 ภายใต้โรงงานของเราเอง ไม่ผ่านคนกลางหรือบวกเพิ่มแบบเจ้าอื่น เจ้าของแบรนด์ไม่เสี่ยงจมทุน ไม่ต้องผลิตหลากหลายพันก้อนให้ใจเสีย เริ่มต้นอย่างมั่นใจ ไม่กดดัน พร้อมออกแบบ packaging ฟรีแบบครบวงจร ทุกสูตรของเรารับรองโดยบุคลากรทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง เข้าใจลึกซึ้งทั้งสารเคมีและผิวพรรณเป็นอย่างดี สร้างแบรนด์ปังมาหลายร้อยแบรนด์ ภายใต้โรงงานที่ได้มาตรฐานจากสาธารณสุข เราเชื่อมั่นในคุณภาพเป็นอย่างยิ่ง ที่จะส่งผลเป็นความประทับใจไปถึงผู้ที่ได้ใช้ในทุกๆก้อน สนใจสร้างแบรนด์สบู่กลีเซอรีนขั้นต่ำน้อย ทัก UD INTERLAB ได้เลยครับ